สวัสดีครับ Local Economy การสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากและท้องถิ่น ให้เติบโตจากภายในด้วยการขับเคลื่อนของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อผลักดันการเติบโตและก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะตามแนวชายแดน CLMV ตามนโยบาย Stronger Together เข้มแข็งไปด้วยกัน โดยการใช้ตลาดในรูปแบบต่างๆ เป็นตัวขับเคลื่อนครับ ตลาดต้องชม ตลาดหลักที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว และใช้ในการขยายเข้าสู่ตลาดเพื่อนบ้าน และส่งออกไปขายในต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศในกลุ่ม CLMV ครับ ตลาดกลางข้าวสารสู่มาตรฐานสากล ครั้งแรกของประเทศไทยที่มีศูนย์กลางการซื้อขายข้าวสาร ที่เชื่อมโยงข้าวสารไปยังตลาดภายในประเทศ และตลาดต่างประเทศทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าขายข้าวสารของภูมิภาคเอเชียและตลาดโลก ตลาดแมกเนตภายใต้แนวคิดตลาดที่ขายสินค้าเฉพาะอย่าง และเจาะกลุ่มเป้าหมายชัดเจน เช่นตลาดทุเรียน ตลาดซีฟู้ด ตลาดผลไม้ และตลาดผลไม้แปรรูป นำร่องใน สี่ จังหวัด คือจันทบุรี ภูเก็ต เชียงใหม่ และชลบุรีครับ จะเป็นตลาดที่เติบโตเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกลุ่ม CLMV ในอนาคต ตลาดกลางสินค้าเกษตรและฟาร์มเอาท์เล็ต เน้นตลาดกลางผักผลไม้และตลาดปลาสวยงาม ตลาดกลางติดชายแดน ยกระดับตลาดเดิมให้มีมาตรฐาน สะดวก สะอาด ปลอดภัย เพื่อให้เป็นตลาดที่ใช้ในการระบายสินค้าไทย เข้าสู่ตลาดในประเทศเพื่อนบ้าน และส่งออกไปต่างประเทศครับ Local Economy อีกหนึ่งนโยบายดีๆของกระทรวงพาณิชย์ ที่จะทำให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดี และช่วยลดปัญหาปากท้องของประชาชนได้ครับ